วันคืนที่เนิ่นนาน ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากมายสักแค่ไหน ก็ยังฝันไกล เราต้องเดินต่อไปด้วยกัน
เดินอยู่บนเส้นทาง ทุกชิ้นส่วนคือความหวังและยังให้ความหมาย เติมเต็มในหัวใจ ที่จะก้าวเดินไปให้พร้อมกัน
ความอบอุ่นที่เคยให้กัน แบ่งปันเติมกำลังใจ เราแบ่งปันหัวใจ ความสุขนั้นมีความหมายยิ่งใหญ่ ต่อกันโว้
ก้าวไปกับฉัน ไม่ไกลห่างแม้เวลาจะนานเท่าไหร คงจะได้พบ ความสำเร็จในหัวใจ ที่จะก้าวไปด้วยกัน
แค่เราเท่านั้น ทุ่มเททุกอย่างรักจะพาเราเดินข้ามไป คงจะเป็นเพราะ ทุกชิ้นส่วนของหัวใจ ที่จะรวมกันไว้พร้อมจะก้าวเดินไปสร้างฝันที่มันคงไว้ให้สมบูรณ์
เส้นทางที่แสนไกล เมื่อแรงใจยังมุ่งหวัง มันคงในจุดหมาย ด้วยความตั้งใจ เราจะมีวันนี้ด้วยกัน ชิ้นส่วนที่มากมาย เติมเต็มกันต่อไปไม่ท้อไม่หยุดฝัน พวกเราจะช่วยกันสร้างสรรค์เติบโตเหล่านั้นให้ยั่งยืน
ความอบอุ่นที่ได้ให้กัน แบ่งปันเติมกำลังใจ เราแบ่งปันหัวใจ ความสุขนั้นมีความหมายยิ่งใหญ่ ต่อกัน
ก้าวไปกับฉัน ไม่ไกลห่างแม้เวลาจะนานเท่าไหร คงจะได้พบ ความสำเร็จในหัวใจ ที่จะก้าวไปด้วยกัน แค่เราเท่านั้น ทุ่มเททุกอย่างรัก
สวัสดีครับนักกิจสังเงินครับจากบริษัทนำทิพย์จำกัดนครปฐมธุรกิจสุราครับผม
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะเดียค่ะสุปิยาภูกเวศนะคะจากโรงแรมฮิลตันสุขุมวิทกรุงเทพ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเปานะครับผมอัศวินบริบูรณ์นะครับผมมาจาก
สวัสดีครับ เดินทางกันมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรายการ Talent Special นะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับจะเป็นการไปพูดคุยนะครับรวมถึงไปล้วงเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับของทีมโค้ชเอ็มว่าทีมโค้ชเอ็มเนี่ยเตรียมความพร้อมกันมาขนาดไหนแต่เขาบอกมาว่าทีมโค้ชเอ็มซ้อมกันหนักมากนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันได้เลยครับ
สวัสดีครับโค้ชเอ็มนะครับผมพระสิทธิ์อมรกฤตไพศาลครับเดี๋ยวให้ลูกทีมแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะจูนค่ะธนกิตาค่ะสตาร์บัคมอเตอร์เวย์อัลบาวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอัชรประเสริฐศรีมาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีครับ
สวัสดีครับนักกิจสังเงินครับจากบริษัทนำทิพย์จำกัดนครปฐมธุรกิจสุราครับผม
สวัสดีค่ะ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 เดียค่ะสุปิยาภูกเวศนะคะจากโรงแรมฮิลตันสุขุมวิทกรุงเทพ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเปานะครับผมอัศวินบริบูรณ์นะครับผมมาจากโออิชิกรุ๊ปครับ
สวัสดีค่ะเนยบุญวดีเหล่าเทภาวะจาก Talent Management ค่ะ
สวัสดีครับณพงษ์เนประเสริฐมาจากโรงเรียนเบญจมาราชทิศจังหวัดปัตตานีครับ
ทำไมถึงต้องเป็นลูกทีมทั้งเจ็ดคนนี้ครับ
เท้าความไปก่อนว่าตอนที่เราแย่งลูกทีมกันอะส่วนใหญ่แล้วอาจจะแบบชนกับครูท่านอื่นแต่เราก็จะแบบว่าใช้ strategy ในการดึงใช้คำพูดในการดึงเพราะว่าเราเห็นเราเห็นจุดเด่นของแต่ละคนในเรื่องของการร้องคือทุกปีของเอ็มอะนักร้องส่วนใหญ่จะเป็นเอ็มจะเน้นไปทางการร้องที่ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึงเพราะว่าเราจะชอบคนที่ร้องดีมีอารมณ์ emotion เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเติมกันทีหลังได้เรารู้สึกว่าเอาคนเจ็ดคนเนี้ยเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา train กันทีหลังเราบอกว่าภูมิใจดีกว่าภูมิใจมากๆเลยที่เจ็ดคนนี้ก็เลือกครูเอ็มเช่นกันครับผม
อยากให้ครูเอ็มนะครับพูดถึง ลูกทีมทั้งเจ็ดคนหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
เริ่มที่คนนี้ก่อนที่ปีที่แล้วอยู่กับครูการซึ่งเราอ่ะจับตามองมานานแล้วว่าอยากจะได้เข้าทีมมากๆเลยคือเป็นเด็กที่ตัวเล็กๆตัวผอมๆแต่ว่ามีพลังเสียงที่ดีมากๆเลยมีการร้องที่ดีมากๆเลยเรารู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้มาสอนน้องเราจะได้เห็นพัฒนาการเขาอย่างแน่นอนปีที่แล้วเขาเคยมาแล้วเข้ารอบชิงแล้วก็ขึ้นเวทีใหญ่เรียงต่อไปที่พี่ตู่พี่ตู่เนี่ยปีที่แล้วก็เข้ารอบชิงเหมือนกันอยู่ทีมครูการเหมือนกันปีนี้ทีมครูการมาอยู่กับเอ็มสามคนเลยพี่ตู่เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าการร้องเขาเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติ มากๆเลย ชอบธรรมชาติในการร้องคือมีความเป็นแบบผู้ชายมากๆเลยเทคนิคในการร้องนี่คือแบบเป็นผู้ชายเลย แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเอามาเติมในเรื่องอารมณ์อีกนิดนึงมีหนักเบาอีกนิดนึงเนี่ยเขาก็จะทำให้ดีมากๆเลย แล้วที่สำคัญคือเขาเล่นดนตรีได้ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเล่นเครื่องดนตรีไหนในรอบชิงเอออาจจะเป็นการเอ่อตีฉิ่งหรือหรือเป็นระนาดนั่นเองนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่พี่เขามีการร้องที่ดีมากๆเลยเดียพี่เดียนี่ก็คืออีกคนหนึ่งที่จับตามอง ปีที่แล้วนี่คือแช่งพี่เดียตลอดเพราะว่าอยาก steal แล้วมันไม่มีกฎ steal ไงปีที่แล้วเพราะว่าเราอยากได้พี่เดียมากเราเรามองคนนี้ว่าต้องอยู่กับเรา แล้วปีนี้พี่เขากลับมาอีกเราก็รู้สึกว่าเออโอเค ถ้ามาเนี่ยคนนี้เราต้องเลือกละแล้วเราก็เลือกเขามาจริงๆเพราะว่าจุดเด่นในการร้องคือ คือเขาเป็นคนที่มีส่วนผสมระหว่างการร้องกับอารมณ์และ perform อะออกมาแบบพอดี เรารู้สึกว่าคนนี้มีความพอดี แล้วก็เวลายืนบนเวทีมันมีออร่าบางอย่างไม่รู้อะสะกดให้ให้คนต้องดู เพราะฉะนั้นถ้ามีคนแบบเนี้ยอยู่ในทีมเราอะอยู่บนเวทีรับรองว่ายังไงก็ดึงดูดสายตาแน่นอน ก็ต้องเลือกพี่เดียวไว้ คนนี้เราเห็นคนเนี้ยเราลังเลเอาไม่เอา เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเหยียบอยู่ตรงเส้นตรงกลางอะระหว่างร้องดีกับไม่ดีไปเลย มันอยู่ที่จุดเดียวเลยคือเรื่องของความคิด เรารู้สึกว่าคนเนี้ยเราไกด์ได้ เราเลยไว้ใจ เรียกว่าวัดดวงเราเราแบบว่าใจใจไปเลย เอาเขาเข้ามาก่อนเพราะว่าสไตล์ในการร้องเขาอะมันมันชัดเจนมากเลย เราเราชอบคนแบบเนี้ยชอบคนที่มีสไตล์การร้องในการดีไซน์เสียงตัวเองได้ดี แล้วเรื่องเทคนิคอ่ะไม่ห่วงเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเติมกันนั่นแหละเราก็เราก็เลือกเขาเข้ามารับรองว่ารอบชิงอ่ะแน่นอนคนเนี้ยเราเรามอบเพลงเด็ดให้เลยแล้วเราไว้ใจว่าเขาทำได้แน่นอนครับผมน้องเกมเนี่ยเราจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่แย่งกันอ่ะแย่งกันนี่มีคนแย่งหรือเปล่าเอ็มจำไม่ได้แต่ว่าเอ็มยกให้น้องเกมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีคนยกมั้งแล้วแล้วเอ็มยกคนเดียวแล้วน้องก็เลยมาอยู่กับเอ็มแต่ก็งงว่าทำไมแบบทีมอื่นถึงไม่เลือกเพราะว่าการการร้องเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆเลยคือ range กว้างมากเมื่อวานนี้วัดเสียงกันก็คือแบบโอ้โหเด็กคนนี้แบบอนาคตไกลแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรารอดูเหมือนกันรอบชิง คนสุดท้ายน้องเนยนี่คือเอ่อตอนแรกก็อยู่กับเราเสร็จปุ๊บก็คือก็มีการเอ่อพลัดพรากกันไปเล็กน้อยแต่ว่าคือยังไงเราก็เลือกเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาอะมีเอกลักษณ์ในการร้อง มีการร้องที่เป็นเด็กยุคใหม่ทันสมัยสองคนเนี้ยเราเรียกว่าเป็นการร้องแบบเด็กยุคใหม่อ่ะเป็นเป็นเทรนด์ที่คนฟังจะชอบ เพราะว่าเป็น easy listening ที่ฟังแล้วดูสบาย เพราะฉะนั้นสองคนเนี้ยก็จะมีจุดแข็งคล้ายๆกัน
น้องๆที่เข้ามาใหม่ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ พูดถึงโค้ชเอ็มนิดนึงพอได้เข้ามาร่วมทีมกับโค้ชเอ็มรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่ะดีๆนะดีๆนะคนไหนก่อน
จริงๆโค้ชเอ็มอ่ะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดตั้งแต่ช่วงที่ผมออดิชั่นมาเลยด้วยซ้ำเพราะว่าจะมีโค้ชเอ็มเนี่ยที่ไม่ได้ยกให้เป็นสามยกเพราะว่าครูเอ็มเนี่ยเห็นว่ามันมีแผลอะไรเงี้ยครับในส่วนของเพลงที่ผมร้องหรือว่าในเรื่องของการปรับคีย์ร้องอะไรเงี้ยซึ่งพอได้เข้ามาอยู่ในทีมครูเอ็มเงี้ยเขาก็มีการปรับในเรื่องของเทคนิคการร้องหรืออะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นมันก็จะตรงกับ range เสียงของตนเองแล้วก็ยินดีมากที่โชคดีที่ได้อยู่กับโค้ชเอ็มด้วยครับผม
มาอยู่กับครูเอ็มได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เหมือนได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ ในตลอดเวลาที่อยู่กับครูเอ็มครับประมาณนี้
ก็พี่ๆก็ดูแลดีครับ ให้ให้กำลังใจได้ดี แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีครับ รวมถึงโค้ชเอ็มด้วยครับ
ปีนี้ครูเอ็มมีโชว์เด็ดหรือว่าไม้เด็ดยังไงมาฟาดกับทีมอื่นบ้างครับ
จะบอกก่อนว่าทุกปีของเอ็มอ่ะเราเราจะพยายามทำโชว์ให้มันมันแตกต่างเป็น signature ของแต่ละปี แต่เราจะปีเนี้ยเราจะโชว์แบบไหน แต่แต่สำหรับเอ็มมองเป็นภาพใหญ่คือ ให้มัน simple ที่สุดได้โชว์ศักยภาพการร้องของทุกคน อยากให้ดูอยากให้ติดตามว่าเราจะเล่าเรื่องราวยังไง รับรองว่ามันมีเซอร์ไพรส์ทุกปีอยู่แล้วของทีมโค้ชเอ็มนะฮะแต่ต้องรอดูว่ามีอะไร
จะถึงวันที่จะต้องโชว์จริงแล้ว ทุกคนที่จะต้องขึ้นโชว์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นละค่ะ
ตื่นเต้น
แต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เพื่อครูเอ็ม
เออออนสุด
ครูเอ็มไว้ใจเราแล้วอย่างเงี้ยเราก็พยายามโชว์ให้เต็มที่เพราะจริงๆเขาก็หวังว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ proud ในตัวของทุกคนเองในทั้งสิ่งมหัศจรรย์ของครูเอ็มนะครับผมเนาะก็ทำให้เต็มที่ครับผม
ก็ยังคงตื่นเต้นและตื่นเต้นต่อไปในทุกๆ ครั้งที่ทำการแสดงแต่อย่างที่น้องบอกเลยก็เป็นโอกาสดีๆ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด มันเป็นการพัฒนาศักยภาพของเราถ้าเปรียบเทียบกับที่ผ่านมา แล้วเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสค่ะ
ครับอยากให้โค้ชเอ็มนะครับฝากถึงผู้ชมนะครับ
ครับ
ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมโค้ชเอ็มหน่อยครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากทุกคนให้กำลังใจทีมโค้ชเอ็มด้วยนะครับผมแล้วก็รวมถึงอีกสามโค้ชด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยเต็มที่ทุกๆปีเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วเรามีความสุข เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็รอดูคอนเสิร์ตของทั้งสี่ทีมด้วยนะครับว่าจะมีความสนุกซึ้งมีความดราม่ามันมีครบทุกรสอยู่แล้วล่ะยังไงก็ฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ทีมโค้ชเอ็มด้วยครับผม
และที่ทุกท่านได้รับชมไปนะครับเป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับรวมถึงพูดคุยกับโค้ชทั้ง สี่ ทีมนะครับว่ามีการเตรียมความพร้อมขนาดไหนแล้วในรอบชิงนะครับและการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับจะเกิดขึ้นที่อาคารไทยเบฟคอร์เตอร์นะครับในวันที่ สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้นะครับโดยสามารถรับชมได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับผ่านทางเพจ Facebook Live RCM Activity แห่งนี้นะครับสำหรับช่องทางที่สองนะครับถ้าท่านใดอยากมาเชียร์นักร้องที่คุณชอบใกล้ๆนะครับก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้นะครับหรือว่าจะทักมาในเพจ RCM Activity ก่อนก็ได้นะครับ สามารถซื้อบัตรนะครับแล้วก็เข้ามาชมกันสดๆ เป็นกำลังใจให้กับนักร้องที่คุณชอบได้เลยครับสำหรับรายการ Talent Special ใน อี พี นี้นะครับต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในรอบ final นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ RCM Activity ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ